อะแฮมอะแฮม ก่อนที่จะเข้าไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามเพจสมเกียรติกันด้วยล่ะ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมกันเลย
โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่เกม stardewvalley นั่นเองโอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วจำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร ก็จากปฏิทินแล้ว วันที่สิบวันเกิดเซบาสเตียนจาก อี พี ที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะมาเจอกันวันเกิดเซบาสเตียน ซึ่งแน่นอนแน่นอนเลยว่าไม่พลาดแน่นอนวันเกิดแฟนเรา ใช่ไหมใช่แฟนกันหรือยังนะใช่เราเป็นแฟนกันแล้ว นี่ไง boyfriends โอเค ซึ่ง ฮะเสียงอะไร ซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเพราะว่า ฮะ เพราะว่าเรามาเพื่อวันเกิดเซบาสเตียนล้วนล้วนเลย ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับวันที่เก้าแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร โอเค เมื่อกี้มันเขียนเหมือน พี เค พี เค อะไรหรือเปล่าใช่ไหม C เก็บไว้ยังนะ อ๋อ เราเก็บไว้แล้วนี่ไง โอเค แล้วเราก็เอามายุเนสด้วย เก็บไข่สักเล็กสักน้อย เราจำไม่ได้ว่าวัวเรามีฮีเตอร์หรือยังไงทุกคน ใช่ เราไม่ได้เล่นนานมาก เราจำอะไรไม่ได้โยโอเค มีฮีเตอร์โย โอเค จัดไป เอ่อ เอาของไปเก็บกันก่อน เอานมไข่ชีส ชีสที่เราบันเดิลเราเคยใส่ชีสหรือยัง นั่นสิ เอ้ย อ๋อ เราใส่บันเดิลชีสไปทุกคนแล้วเราก็เอาชีสเก็บไว้ก่อน จะได้ใช้ได้ ไข่เคยใดๆ everything ตรงนี้ก็เอาขายค่ะ ไม่มี โอเค งั้นเราไปหามานี่ด้านล่างก่อน วันอังคารมานี่ปิดหรือเปล่า จำไม่ได้ จำอะไรไม่ได้เลยนะเธอ โอเค ไม่มีเห็ดเก็บ Winter Root โอเคเราไปหามานี่ มานีมีหม้อไม่ใช่ เออทุกคนเคยกินไหมมานีมีหม้อที่ไม่เคยกินเลยนะแบบ มันคือมานีมีหม้อ เฮ้ยเหมือน เสียงคนเปิดประตูหรือว่ามานี่ออกจากร้านไปแล้ว ขอร้องล่ะ นี่ไงมานี่ คีอยู่นี่เลยวันนี้แสดงว่านางปิดร้าน คือพูดถึงเชน เชนจอไม่ใช่ โอเคไม่เป็นไรถ้านางไม่อยู่เราก็ไม่เป็นไร ใครนะครีมมะครีมไม่ใช่เราไปหาครีมกันดีกว่า ว่าเราจะไปเอาหินไปกระท้อนเนาะ อืม เวิร์ตอนนี้มี quest อะไรที่น่าทำ เนาะ เออมี quest อะไรที่น่าทำ อันนี้ตกปลาใช่ไหมอันนี้คืออะไร เรารับ quest ตกปลามาดีกว่า นี่ไง Catfish Lake ยี่สิบตัวเดี๋ยวเราไปตกปลาด้านบนกันดีกว่า Lake นี่ด้านบนปะใช่ไหมตรงหน้าบ้าน เซบาสเตียนใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ อืม อ่านี่ เดี๋ยวก่อน โอ้ยยังดีเลยอยู่ข้างๆกันพอดี โอเค อันนี้ ปล่อยตรงไหนได้ อันนี้แล้วกัน ฮามี่เขาอยู่โรงพยาบาลปะไหนๆเราเอาพิกเกิลมาแล้วเขาว่าว่าฮามี่เนี่ยนะของโปรดเขาก็คือพิกเกิลนั่นเองทุกคน เพื่อแอบอยากเจอ เหมือนกันนะ จะได้เอาให้ จะได้เพิ่มค่าหัวใจ เนาะ น่าจะอยู่หรือเปล่านะคะไม่น่าปิดหรอกโรงพยาบาลนะคือคือโรงพยาบาลต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อุ้ยเจอฮาร์รี่อีกแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ นี่เขาชอบสุด นี่อันนี้มารูทุกคนน้องสาวเซฟมาตรวจสุขภาพหรอ ครับผม โอเคเราเก็บของเสร็จอุ้ยชีสอะไรเสร็จหมดแล้วคืองงแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเออเราได้ชีสไม่ใช่ <laughs> เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราจะไป ตกปลาใช่ทำ quest เนาะของ เดมิสเนาะที่เรารับมาให้ตกปลาที่สิบตัวเนี่ย ขอแวะมาหาเซบาสเตียนก่อนนะครับ ครับคือเธอ อยู่ปะเนี่ย มาทำอะไรที่นี่ นี่อยู่ เราแวะมาหาเซบาสเตียนกันหน่อย You come here to see me อุ้ยเขาเขินแบบเธอมาหาฉันเหรอ ใช่ เฮ้ย ยิ้มกลุ่ม แค่นี้ก็เขิน สบายใจละ เรามีกำลังใจในการทำงานต่อแล้วอะแค่เขายิ้มให้เรา แล้วก็แบบถามคำถามมาแบบว่า เธอมาหาฉันเหรอ ใช่ค่ะ หนูมาหาคุณพี่ คุณพี่ไงคะ ซีรีส์นี้ไม่มีอะไรมาก แค่ซีรีส์นี้ตามล่าผู้ชายก็พอแล้ว ปากกับปลายาวๆเลยจ้า
มีโบนัสทุกคนอุ้ยโบนัสอะไร โอ้ยปลาอะไรอ่ะ เจ้า ตรงนี้กว่าปลาอะไรเจียม มาเลยว่าสุดจริงๆสู้สู้เลย ก็ตกถูกที่ใช่ไหม ตกถูกตกถูกตกถูกตกต่อ อ๋อไฟเด็กอยู่ไหนทุกคนเห็นเราไฟเด็กโอ๊ยขนมมีเด็กอยู่ไหนมีเด็กอยู่ไหน มีกล่องมีกล่องแยกกล่อง ตัวที่กล่องอะไรมา มีไฟทุกคน มีไปเลย มีกี่ตัว มีกี่ตัวยี่สิบตัวสุดยอด นี่ตายคะ เย้ เว้
พ่อหนุ่มปลาอะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม ปลาอะไรอ่ะ โซเจียนหรอ โอเค วับกลับวับกลับเลย เมื่อกี้ตอนระหว่างทางเราเจอนี่ด้วยทุกคนเมล็ด เอ่อ powder melon เนาะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดี มากๆปลูกเลยปลูกเลย แล้วก็ เราจะเอา ป๊าป๊าไปขายเพราะปลาเยอะมาก พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนั้น อ่าสำหรับใครที่ไม่เคยเห็น powder melon นะครับ อันนี้คือ powder melon เนาะ เป็นตัว อ่า ผัก เอ้ยไม่ใช่ผักสิ ผลไม้ ผลไม้ใหม่ อ่า ผลไม้ใหม่ที่จะเกิดแค่ช่วงหน้าหนาวเนาะ ซึ่งตัวเมล็ดนี้ได้จากการขุดดินเท่านั้นเนาะ เอ่อ ไอตัวที่มันเป็นแบบว่าไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนบนดินตรงนั้นนะเนาะ อืม ได้จากอันนั้นเฉพาะเลยเนาะ เป็นตัวผลไม้อัปเดตใหม่ของ อ่า Stardew นั่นเองครับผม โอเค ไป เราเข้านอนกันดีกว่า เอามาทุกคนเรา level up แล้วทุกคนเราได้อันนี้มาอะไรอ่ะ ดูเหล็ก ฮะ ดูเหล็ก ไม่ใช่สิ มันเขียนเด เด เดรัก เดเล็ก เดลุก เดลุกวอร์ม น่าจะเหยื่อหรือเปล่า ดูเหล็ก แปลกเลยครับ น่ากลัว ไม่หรอก อ๋อ นี่ไงทุกคนมันคือ วอร์มบิน หูใช้ของเยอะเหมือนกันนะ เออ เรามีโกบาร์ไหมเหมือนอุ้ยแต่มันใช้ โอ้ มันใช้ยามอส น่าสนใจนะ เรามีโกบินพอไหม โกบิน โกบาร์สิ เราหาของขวัญไปให้เซบาสเตียนดีกว่ามี เฮ้ย เรามีอาหารในนี้ นี่ไง เจอแล้ว เขาชอบกิน สตาร์ดอปที เขาเขาเคยกินป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ เช็คก่อน อันนี้อะไรอ่ะ คริสตัลฟุส อุ๊ยขายตั้งสี่ร้อยห้าสิบ ขายสิครับรออะไร โอ้ยมีโชว์ โอเคเราเก็บของให้เรียบร้อย แอบอยากแวะไปหามานี่เหมือนกันนะ เราแวะไปหามานี่ก่อนไหม เออ เราเอาของไปให้มานี่สักหน่อย กินไหมมันจะกินอันนี้เปล่าวะ ไม่รู้ เอาไปก่อน complete breakfast เพราะว่าวันนี้วันพุธนางไม่น่าจะปิด นางไม่น่าจะปิด เพราะเราจะเอาแกะ อ๋อ เราจะเอาแกะดังนั้นนางไม่ห้ามปิดร้าน นี่เปิดร้านพอดีเลยมานี่ อุ้ยยังไม่เปิด อ๋อมันต้องไอ้นี่นี่เนาะทำให้เรียกว่าอะไรนะ เล้าหมูเล้าวัวมันอัปเกรดเนาะโอเค โอเคเข้าใจได้ไป อืมเอามามาแล้ว Happy birthday to my boyfriend มีอะไรขายบ้างไหมจ๊ะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง อุ้ยนี่น่าสนใจอ่ะ ไปกินมาก่อนแล้วกัน โอเค โอเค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  แม่ มานี่ค่ะ อุ้ย you really love this so thank you เอามาของขวัญที่ดี อืมเขาบอกว่าเขาจะยุ่งถึงเขาจะยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบอยากให้เราแบบอยู่ข้างๆโอเค นี่เอาไปเลยหัวใจเต็มทุกดวงปะล่ะเลเวอร์กีสุดๆ จะว่าไป ไอ้ star drop gift อันนั้นมันไม่ได้อยู่ใน gift หรออ๋อมันไม่ได้อยู่ใน gift ทุกคนโอเค โอเค ถือว่าเรา ถือว่าสำเร็จกับการที่เรา Happy Birthday เขาชอบมากโคตร lover เลย งั้นเราขอตกไปสักหน่อย งั้นเราขอตกไปสักจักหน่อยจักหน่อยมีหกตัวเองมีหกตัวเองตกไปสักหกตัวแล้วก็ปิ๊กบ้านกันดีกว่าเราของวางน้องตัว work work bench กับ telephone เราตกตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง สะพานทำไมตกตรงนี้ตกตรงนี้ตกตรงนี้
หกตัวหกตัว นี่ปลาตัวเดิมปลาตัวเมื่อคืนเมื่อวานแล้วเนี่ยนี่ปลาตัวเมื่อวานเลยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเบ็ดพังเลยจ้า นี่ตัวนี่อะไร นี่นั่นเบ็ดมันคือเบ็ดมั้งใช่ไหมตะขอตะขอเกี่ยวเออมันพังเลยอ่ะนอนจุย เฮ้ยปลาตัวเดิมอีกแล้วเธอเป็นใครเนี่ยที่เป็นปลาตัวอะไรเนี่ยไหนเนี่ยเฮ้ยหกตัวเองเพื่อนขอร้องเถอะเธอจะเป็นตัวนี้ตลอดไปไม่ได้ในบ่อนี้มีตัวเดียวเหรอ บ่ได้เด้อ เออสวย นี่ปลาที่ไหนเนี่ยใช่ปลาที่เราปล่อยในบ่ออ้ว อ้วงงอ้วตกไม่ได้เลยปลาอะไรกันผิด มีกินตุกตักตุกตัก เฮ้ย รถไฟมาทุกคน สวยเลยมีตัวนึงปะมีตัวนึงปะทุกคนใช่ไหมมีตัวนึง เฮ้ยตัวสุดท้ายเพื่อนปลาอะไรมาเนี่ย เหมือนมันจะเจอเกี้ยเลยไม่เหมือนจะเจอเกี้ยเลย เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายมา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  ครบหรือยังอ้าวเหลือตัวนึงใครจะครบเนี่ย นี่คือการที่มันคือการกลั่นแกล้งทำไมต้องกลั่นแกล้งกันการฆ่านาคนี่ โอ้โหพนม
สวยครบพอดีเลย ได้มาอีกพันห้าฟินฟินไปกลับบ้านเลยจ้า มา ได้เวลาวาง work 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 เอา telephone วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ้า มีคนโทรมาคืออะไรไม่เข้าใจอุ้ยวินเซนต์โทรมา This is สวัสดีชื่อวินเซนต์นะ Do you have any picket on your farm? Picky picky เหรอคืออะไรอะ คือวางโทรศัพท์ปุ๊บ ก็คือมีคน มา ฮะ โลสวัสดีครับ โมชิโมชิ อะไรอ่ะ Just want to check up on your see if you can โอเค มาเลย มาเลย พ่อหนุ่ม ผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์เพิ่งต่อสายดินมา โทรกันกระหน่ำมากเลยครับเพื่อนใจเย็นๆนะครับพี่ๆ ผมเพิ่งซื้อมาครับ นี่คืออะไร อ๋อ มันโต๊ะครับ เออ ดีนะ เอาไว้ในบ้าน เดี๋ยวเรามาเช็คปฏิทินกันก่อนเนาะ อ๋อ เรามี Squid Fest วิตกหมึกทุกคน เป็นเทศกาลตกหมึก มันน่าสนใจนะวิเนี่ย น่าสนใจแบบดีเลยอะ งาน night market อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นสามวันนี้เนาะ เออ ไว้เจอกันไหนแน่นอน เจอกันได้ เจอ เจอแน่ เจอแน่นอน โอเค โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ stardewvalley นั่นเองสำหรับ อี พี นี้เนาะก็เป็นวันเกิดเซบาสเตียนนั่นเองแล้วก็ทำ quest ตกปลาปากกลายนั่นเองครับก็ อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นเอ่อ Squid Fest เนาะกับวันเกิดฮาวินั่นเองตามที่เราดูปฏิทินเมื่อกี้เลยโอ้ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี อี พี หน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย
อ่าอ่าจบกันไปแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยล่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ